สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ตาภารจะพามา ลงหนอง มากับทีมงานนะครับ
เพราะว่าที่ตามันหนีจากไม่เด็กกว่า
เพิ่นว่าที่มาลงลงคาย กลางมองนะครับ มันติดมันมาเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ อ๋อคายเส้นเนี่ย เจ็ดเส้นบ่เนี่ย โอ้เลิกกันเนี่ย นี่ครับเสียบบองตาทองครับทีมงานเก่าละมา
งานเมียนาย
ทีม <laughs> ทีมไปหาปลาครับ ตาทองเพิ่นสิไปเกี่ยวเบ็ด นี่แล้วอ้อมปลาไปแบบนี้ ครับเซฟวองก็สิลงเจ็ดเส้น ไม่มีปลาเจ็ดเส้นวะ นี่ก็ สี่หกโมงนะครับ สี่หกโมงแรงแล้ว เสียงนกเขานอนแล้วจ้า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 ละ ใส่ย้อนแสง แสงอะไรที่บ่งามเด้อบัดพี่น้องเอ้ย มีป่าบ่เนาะพอได้กินแลงกินง่ายบ่เนาะ พี่น้องเอ้ย ก็รอลุ้นนำกันนะครับ กับทีมงานเดียวกันเบิดละนุ่มเสก หอยหยัง
หอย
หอยหยัง
หมุนนี่หอย หมุนนี่หอยกับหอยหมุนนี่หอย
เอ๊ะมันเป็นหอยหยังวะคือ พี่น้องว่าหอยหยังครับเนี่ย เอ๊ะ งูกันใส่เบ็ด เหยี่ยหอย ใส่เบ็ดเงี้ยหอย เมื่อนั้นใส่ไว้ถือกวะ วางเลย
หอยบาทครับหอยบาท
หอยบาท
หอยบาทครับ
เห็น
ถึงมาจะไปเล่นน้ำอะไรเจ๊
ได้แล้วครับหอยบาท
นั่นได้เรื่องกันนะมา
เห็นว่าหรอครับ เกิดอุบัติเหตุได้แล้ว
กินข้าวบักเกิด
มาขึ้นมา มาทำแผลดินะ ได้แผลแล้วพี่น้องเอ้ยไปเรียนหอยอ่ะ หอยนี่มันอันตรายแท้ๆนี่หอยนี่ ปากมันบาง บาดแฟดแล้วเด้
ปลาเขาต้องยำเบ็ด ยำแรงปลามันตกบ้าง ปลาทำก็ ประมาณทุ่มครึ่งแล้ว
เต็มของก็วางแบบนี้
นะประมาณทุ่มเนาะทุ่มครึ่งต้องไปลงเดียว เก็บเลยได้ปะได้บ่เป็นหยัง
เก็บนี่เดี๋ยวเราข้างไว้บ่ได้เด้
ทางไว้ปะได้
กลางไว้เขาก็เอาแล้ว
เอาไปดึกเอาเบิดเลย
ไอ้ตัวไอ้เงินตัวทองพร้อมบัดที่นี่ <laughs> ฮะ ไหนก็ บ่มีทุนแล้วปลากิน ผมทึกมันจม โอ้ เจ้าบ่เอา เสาไปปักน้ำปักทั้งสูงเพราะกันก็เอาพวกขวดน้ำขวดที่ยังยัดเขายัดเขา
แล้วคนน้ำใส่
ดึงเราขึ้นนะ
งัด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 
<laughs> โอ้
เอาไปยัง
นี่เนาะ โอ้นั่นนะครับได้มาแล้วปลา
โอ้ท้ายคลิปโอ้ยก็บ่หูเนาะ
ยินไปเจ้ แค่นี้บ่เป็นมาได้สิบ
ปลานิลครับ
คนเยอะ
ปลานิลปลานิลปลานิลเพิ่งเพิ่งเพิ่งกลางเสร็จ มาแล้วครับสองแต้มแล้ว เจ็ดเส้น
ปลา
เดี๋ยวมันพัดกัน
เจ็ดเส้นมาสองแต้มแล้วครับ
มันเงามันพัดเดี๋ยวมันต่ำปุ๊บมันก็ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
รุดเล่นบ่ โอ้ยเอาเขาเต็มสุดเลย
มันไก่เลยได้ซูมครับ
พอเขาตับไปก่อนพอ พอเขามาท่านตับมันเนี่ย ปล่อยมันหนึ่งก่อน ปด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  ให้ปวดปลาเด้อบ่ได้ให้เหยียบไข่ นั่นนั่นนั่นแม่นแท้ละ ไข่ให้ยาวๆอยู่เจ้า
เหยียบลงพอดีเลยแมันว่า
เหยียบแล้วเนี่ยไอเอลบ่ไอเอลใส่ทั้งนั้น บ่ บ่บ่ผิดคำอีหลี ปลามันเป็นช่วงช่วงมันแลนช่วงว่าแลนมันตกใจมันหมุดกี่ต้ม
ว่าไป ว่าไปว่าไป
มันตกใจมันหมุดกี่ต้ม
อ่า
ตอนพวกเขามานั่งสิทอยู่นี่มันก็ยังแลนอยู่เลยแลนวนไปวนมาไล่ปลาหน่อยยุ่มนั่นยุ่มนี่อยู่เลย ใต้ใต้ปลาบติด เอาไปเอาไป ดังปางหมด
อ๋อ ใส่ทุนวะ
ใจกินตึกตึก ลึกล้ำเหนือคำบรรยายเฮ้อเฮ้อ ไปตีน้ำปลามันสิหมดตม <laughs> ปลามันตกใจ ฮะ โอ้ปลามันบ่ต่ำ ถ้าถ้าปลาตีนมันสิยุบ ยุบเด้ บางบางทีถ้ามันตำหลายๆตัวมันก็สิจิตติลิตจิตจิตติลิตจิตจิตติลิตจิตติ้วจังซี่นะ เดินนางเดินต่ำต่ำจะ อีหยังอีก ดึงติดดีดิงับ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 
โอ้ได้หลายตัวอยู่ตอนนี้ หาหกตัวแล้ว อืมพอได้กินแรงอยู่ตอนปิ้งกินกับตำบักหุ่ง
เออแปลกว่ะ จะมีปลาติดติดตักตักตอกตอกแตกแตกเลย
นี่ก็สูง
คุณล่ะ เห็นปลาแลนเอาคน
อืม
ออกมามันหายากต้องลำบากออกเรือไป
ข่อยไปจับเบื้องดังข่อยไหมกันนะ
ปลาคือว่าสงบกันกัน
ถ้าไปเที่ยวเดียวรถไปยัง อ๋อ
หมูทำงานเนี่ยเพราะเนื้อหมูพอแล้วไม่
ไปที่
ก็ขึ้นมาดีเดียว ลวดมันติดขาด ตัวนั้นมันจะแห้งขาด
โอ้ตัวนี้ก็ไล่งามแต่ว่าปลาหมอบ่ ไล่คางไหม
ลุงต้องไปไหม เป็นแนวนี้จะรีบเลย
ไอ้เจกันมากันมา
มาเด้อเมื่อไรเด้บ่ถาเด้ อุ้ย
อืมครับสรุปผลงานก็ได้ประมาณนี้ได้
ปลาได้อยู่เด้อยู่นี่ที่โตอยู่นี่ตามที่โตอยู่
ก็ได้แล้วแรงอยู่พี่น้อง
มันกินอยู่เนาะบ่เจอกันโทษเนาะ
เอาปลดเลยนี่นี่ที่ผมมองเต้สิ ปลดออกกันนี่มันหัน เอาเกี่ยวไว้บ้านี่ อ่าเลย มันปลดไม้ตัวนี้
มันมันมืดพี่น้อง
ปลดไม้แล้ว
ขอตรวจขออภัยหลายๆเด้อถ่ายกลางคืน
ว่าได้ ยิงสู้ลูกสู้เต้าจริงอยู่หรอก
ได้จักแล้วแรงนี่ละ
ปลดออกจากม่องเลยยังมาถือม่องอีกอยู่
ยังไม่เหยียบถือคือบ่ถือก็จะ
อืม
แบบนั้นเนาะ
ได้ที่ตัวอยู่ได้ดังเลยว่า เออนี่ยุบซ่าอยู่ในนี่เออว่าอยู่มันไปใส่ตัวหนึ่งกันนี่เลย สองตัว
ตัวหาตัวมันตัวนั้น
ตัว เอาเอาละนี่ตัวหนึ่ง ไอ้ยูได้เป็นโลพุ่นละเว้ย อืม
ได้เยอะดอกได้เยอะแล้วแรงแล้วแรง
เพื่อนน่ะ บ่หน่อยเลยพี่น้อง
หลายอยู่หลายอยู่
โก้อยู่โก้อยู่ พอเมียบ่จม
อืม นี่นะครับพี่น้องผลงาน ได้ก็แล้วแรงอยู่ ปลานิลเจ็ดเส้นครับห้าเส้น มันมืด ก็เลยเดี๋ยวมาถ่ายอยู่บ้าน ในแล้วแล้วครับพี่น้องเอ้ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้กันเด้อพี่น้องฝากติดตามนำแน่เด้อ เพื่อที่ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องเบิ่งต่อไปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ